จะทำยังไงดี อุปกรณ์มีเซ็ตก็ยังไม่ครบอ่ะ จะยกระดับอุปกรณ์แต่ด้านมีอุปกรณ์ซ้ำไม่พออีก จะทำยังไงดีคลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนอื่นเลย Stella Gold Plus มีบริการเติมเงินเกม BlackCloverMobile และเกมมือถืออีกมากมายในราคาถูก เติมถูก เติมไว ไว้ใจ Stella Gold Plus สามารถสแกน QR Code นี้เพื่อ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการได้เลยนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูใต้ description ได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง Thinkertle ด้วยนะครับเอาละครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thinkertle ในเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม BlackCloverMobile แล้ววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีทำให้ ID คุณเติบโตแบบรวดเร็วนะครับผมในกิจกรรมที่เพิ่งมาล่าสุดเลยนะครับนั่นก็คือกิจกรรมร้อนนักมาพักใจครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้นะครับผมได้อะไรบ้างเราไปดูกันนะครับกิจกรรมนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเล่นผ่านไปเรื่อยๆนะครับผมปื๊ดปื๊ดปื๊ดจนถึงด่านท้าทายนะครับจนถึงด่านท้าทายที่5นะครับคุณผู้ชมจะได้การ์ดนั่นเองครับนี่เป็นการ์ดของมาริซ่าว่ายน้ำนะครับและไม่พอครับคือทุกๆด่านนะครับตั้งแต่ด่านที่ 5 เลยจะได้รับนะครับหีบเลือกอุปกรณ์ LR นั่นเองครับด่านที่ 5 ได้หีบเลือกอุปกรณ์ LR 2 กล่องนะครับด่านที่ 4 ได้ 1 กล่องนะครับผมโอเค และก็ด่านที่ 3 จะได้เป็นหีบนะครับหินอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองครับสำหรับคุณผู้ชมที่เพิ่งมาเล่นใหม่นะครับและอุปกรณ์ยังไม่มีเซตเลยนะครับก็กิจกรรมนี้สามารถช่วยคุณได้และไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับในกิจกรรมนี้นะครับดูครับทุกคนในภารกิจกิจกรรมนะครับยังสามารถทำให้คุณได้รับตั๋วอัญเชิญ skill SSR และได้รับตั๋วอัญเชิญสายสัมพันธ์ไม่พอนะครับรางวัลสุดท้ายเป็นนี่เลยครับหน้าเสริมแกร่ง skill SSR นะครับหรือว่าหน้า skill เหลืองนะครับเอาไปอัพ skill เรานั่นเองนะครับ skill ไหนก็ได้นะครับ key หลักไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับ key หลักอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับในศูนย์แลกเปลี่ยนร้านค้าของชายหาดนั่นเองครับจะมีนี่ครับตัวเนซ่านะครับให้ซื้อนั่นเองครับซึ่งค่อนข้างที่จะใช้ปลาดาวกับลูกบอลเยอะไปฟาร์มด่านท้าทายซะนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยที่คุณต้องซื้อเลยนี่ครับหีบเลือกเครื่องประดับ LR คุณควรจะเลือกครับอันนี้จำเป็นมากเลยครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มครับสำหรับหีบนี้นะครับและตรงนี้ครับเป็นกล่องหีบเลือกอุปกรณ์ LR ที่คุณสามารถซื้อได้ทุกวันวันละ3กล่องนั่นเองครับคุณสามารถเลือกอุปกรณ์ LR ได้เลยถ้าคุณไม่มีเซตไหนคุณเลือกไปเลยครับอย่างเช่นถ้าคุณไม่มีเซต speed คุณก็สามารถเลือกเซต speed ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเลือกได้เลยครับแต่ว่าต้องไปลุ้นเอานะครับว่าคุณจะได้ ATK หรือว่า MATK นั่นเองครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันคุ้มมากๆและง่ายมากๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองครับคุณผู้ชมครับและคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าระบบใหม่นะครับอัปเกรดอุปกรณ์มาใหม่แล้วดังนั้นคุณอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ซ้ำๆเยอะมากๆเลยนะครับเราไปดูกันว่าอัปเกรดกันยังไงนะครับคุณผู้ชมครับโอเคเอาสมมติว่าคุณผู้ชมทำอุปกรณ์มา1ชิ้นนะครับผมอย่างเช่นผมนะครับปกติแล้วเราทำอุปกรณ์มา1ชิ้นนะครับเมื่อเราตีบวกนะครับเราจะได้มา4 orb ถูกไหมครับจะมี4 orb อย่างนี้นะครับ orb ที่2นะครับจะมาตอนเราตีบวก4นะครับ orb ที่3มาตอนบวก8และ orb สุดท้ายมาตอนบวก12นะครับซึ่งจะเป็นการ random ถูกไหมครับนอกจากเราตีบวก12แล้วเราต้องไปหาหินรี orb เราต้องรีหาจนกว่าเราจะได้ orb ที่เราพอใจอย่างเช่นคุณจะปั้นจูเลียสคุณอาจจะต้องเอาเป็น orb MATK เปอร์เซ็นต์ crit rate crit res หรือ crit damage นั่นเองนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวจูเลียสคุณยิงแรงๆนั่นเองครับเมื่อคุณพอใจแล้วแต่มันก็ยังมีแค่4 orb ถูกไหมครับดังนั้นระบบใหม่ที่เข้ามานะครับจะเป็นการอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือ orb ที่ 5 นั่นเองครับอย่างเช่นอันนี้เลยครับจะเป็น orb ที่ 5 ขึ้นมาการที่เราจะทำ orb ที่ 5 ขึ้นมาได้นั้นเราต้องทำยังไงบ้างไปดูกันครับ ถ้าเราจะอัพเป็นออฟที่ 5 เราจะต้องยกระดับมันครับซึ่งการยกระดับนะครับเราจะต้องเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เหมือนกันนะครับทั้งหมด 10 ชิ้นนะครับมาเพื่อยัดนะครับยกระดับมันนั่นเองเพื่อที่จะได้ออฟที่ 5 แต่อันนี้เราใส่ไปแล้ว 3 ชิ้นนั่นเองครับตอนนี้ก็เลยเหลือแค่ 1 2 3 4 5 6 7 ก็เลยเหลือ 6 ชิ้นนะครับต้องหาชิ้นเนี่ยซ้ำมา 7 ชิ้นเพื่อมาใส่ครับแต่ว่าทั้งหมดมันจะใช้ทั้งหมด 10 ชิ้นนั่นเองครับเพื่อที่จะอัพระดับเพื่ออัปเกรดให้มีออฟที่ 5 นั่นเองและยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับเมื่อคุณได้ออฟที่ 5 การที่จะรีออฟที่ 5 นั้นคุณจะต้องใช้เงินถึง 500,000 แถมมีโอกาสโควต้านะครับแค่ 3 ทีเท่านั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้หมดแล้วไม่เป็นไรครับเราไปซื้อของกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะมารีออฟให้แล้วกันนะคุณผู้ชมครับไปที่ร้อนนักพักใจครับให้คุณไปฟาร์มที่ด่านท้าทายที่ 5 ครับจะได้ลูกบอลและปลาดาวเยอะมากๆครับดูสิครับตอนนี้มันมีโอกาสได้ลูกบอล 20 ใช่ไหมปลาดาว 12 ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคุณใส่ตัวละคร 3 ตัวนี้นะครับคุณจะได้ทั้งปลาดาวและบอลค่อนข้างที่เยอะมากๆครับเพิ่ม rate เยอะมากๆเลยนะครับนี่ถ้าคุณมีแมกนานะครับแมกนาวาเนซ่าหรือว่าชาร์ลอตนะครับที่เป็นตัวใหม่นะครับสามารถใส่ไปได้เลยครับมันจะคูณเยอะมากๆเลยนะครับใส่ไปเลยละกันทุกคนเดี๋ยวเราเอาวาเนซ่าชุดว่ายน้ำใส่ไปเลยละกันนะครับผม ปึ๊บโอเคและเราลองดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมใส่ 3 ตัวใหม่ทั้ง 3 ตัวเลยลอง skip ดูละกันว่าจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวอ่ะหนึ่งรอบแล้วกันเอาผมขอหนึ่งรอบก่อนละกันกดไปปั๊บ ลูกบอลได้50ปลาดาวได้30ดูสิว่าต่างจากเดิมเยอะไหมโอ้โหเยอะมากครับเกือบเท่าตัวเลยเป็นเท่าตัวเลยเนี่ยเท่าตัวกว่าๆด้วยซ้ำนะครับจาก12เป็น30จาก20เป็น50ค่อนข้างที่เยอะนะครับดังนั้นคุณผู้ชมห้ามลืมใส่3ตัวละครนี้เด็ดขาดเลยนะครับใส่ไปแล้วฟาร์มนะครับเมื่อฟาร์มได้ปลาดาวกับลูกบอลเยอะแล้วไปที่ศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับและไปกดมาเลยครับ3กล่อง1โอเค2 3กดไปเลยโอเคครับมาทีนี้เรามาดูกันครับว่าเราทำอะไรได้บ้างนะฮะไอ้กล่องพวกนี้นะครับเราไปที่ช่องเก็บของก่อนแล้วไปที่กล่องที่เราซื้อมาเมื่อกี้นี่ครับมันสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าคุณจะได้ชิ้นไหนใครที่ยังมีของไม่ครบก็สามารถเลือกของให้มันครบเซตก่อนก็ได้นะครับส่วนใครที่มีของครบแล้วอยากอัพระดับอุปกรณ์แบบผมคุณก็เลือกของซ้ำได้เช่นกันนะครับอย่างเช่นผมจะเอาไปรีออฟใช่ไหมผมจะเลือกชิ้นนี้ไปปั๊บโอเคและทีนี้การรีออฟนะครับมันสามารถรีได้3ทีนะครับการรีออฟแถวที่5มันสามารถรีได้3ทีครับเมื่อคุณรี3ทีแล้วอยากรีเพิ่มคุณจะต้องเอาอุปกรณ์ซ้ำมาเพื่อเปิดการรีเพิ่มนั่นเองแบบผมครับดูนะฮะคุณผู้ชมครับผมจะทำการเปลี่ยนสถานะเพิ่มนะครับซึ่งตอนนี้ผมรีไปแล้ว3รอบซึ่งมันหมดแล้วสิทธิ์ในการคงเหลือเหลือศูนย์แล้วเราต้องเอาอุปกรณ์ซ้ำมาเพื่อ reset ครับ reset สิทธิ์ปั๊บพอกด reset นะครับสิทธิ์ก็จะกลายเป็น3สิทธิ์ทีนี้เราสามารถรีได้อีก3ทีนะฮะเราพยายามจะหาออฟที่มันแบบเฟี้ยวๆสำหรับจูเลียตผมจะหาเป็น cri rate ละกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสถานะละกันมันจะต้องเสียรอบละ 500,000 ซึ่งคุณต้องเตรียมตังค์ไว้เยอะมากๆเลยนะครับในการรีออฟที่5ปั๊บกดไปปั๊บจังหวะนี้ต้องมาแล้ว cri rate HP เปอร์เซ็นต์ไม่เอาครับเราไม่เอา HP นี่เราจะเอา cri rate เปอร์เซ็นต์นะโหลจาน cri rate เปอร์เซ็นต์ ATK ไม่เอา cri rate เปอร์เซ็นต์เฮิบ มาซะโอ้โห def เปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชมครับ ยังไม่ค่อยเฟี้ยวฟ้าวเท่าไหร่ครับต้องเปิดเพิ่มนี่แหละบอกเลยว่าการรีออฟเป็นอะไรที่แบบยากมากๆเลยครับกว่าจะได้ออฟที่คุณต้องการแต่ว่าให้คุณเลือกเอาว่าคุณจะเลือกการรีออฟก่อนหรือว่าคุณจะไปทำอัพระดับอุปกรณ์ชิ้นอื่นก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณรีออฟไม่ได้จริงผมว่าไปทำชิ้นอื่นก่อนดีกว่าอย่างเช่นผมถ้ารีไม่ได้อีกทีนึงผมก็จะไปทำชิ้นอื่นแล้วนะครับเพราะว่าชิ้นอื่นยังมีอีกหลายชิ้นเลยนะครับที่เราต้องเลือกอุปกรณ์ซ้ำๆเพื่อที่จะไปอัพระดับให้มันมีออฟที่5นั่นเองครับขอร้อยสัก3ทีดิถ้าไม่ได้จะไปทำชิ้นอื่นแล้วขอสัก3ทีดิเฮ้ยจูเลียตขอหน่อยดิขอสักทีเถอะวะ ขอรีสักที ป้าบ reset ไปตังค์จะหมดอยู่แล้ว ปั๊บเปลี่ยนสถานะ cri rate เปอร์เซ็นต์ล่ะเฮ้บโอ้โห MATK เปอร์เซ็นต์ก็ได้ขอ MATK เปอร์เซ็นต์ก็ได้ไม่ก็ cri rate ปั๊บโอ้โห ได้อยู่ถือว่าได้อยู่เก็บไว้ก่อนละกันเก็บไว้ก่อนละกันครับคุณผู้ชม MATK เปอร์เซ็นต์โอเคเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับระดับ B เพราะว่ามันน่าจะตันที่ 2% นะฮะโอเคอันนี้คือจบนะครับกับการรีออฟที่ 5 นั่นเองครับและยังไม่พอนะครับระบบที่จะทำให้อุปกรณ์คุณเติบโตได้อีกนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับมาที่ร้านค้านะครับ และไปที่ศูนย์แลกเปลี่ยนอุปกรณ์นั่นเองครับนี่ครับทุกคนเห็นเศษทองนี่ไหมเศษทองนี้นะครับสามารถนะครับเอามาแลกไอ้พวกกล่องพวกนี้นะครับได้ทุกวันเลยซึ่งเราสามารถหาเศษทองได้จากการย่อยอุปกรณ์นั่นเองครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปย่อยอุปกรณ์ที่ลังนะครับไปที่ลังนะครับแล้วก็ไปที่วานิซ่าเลยนะครับในการย่อยอุปกรณ์นั้นนะครับสามารถย่อยสีทองที่เราไม่ใช้ย่อยไปเหอะย่อยไปเลยครับกดไปที่ SSR แล้วก็เลือกทั้งหมดแล้วก็ย่อยไปเลยละกันปึ๊บย่อยไปเลยย่อยให้หมด ฟามาย่อยให้หมดเลยครับเราจะเอาเศษสีทองนั่นเองครับมันได้ทั้งเศษสีทองสีฟ้าแล้วก็สีแดงครับเพื่อไปสามารถเอาเศษสีแดงไปทำที่อัปเกรดประดับได้นะครับซึ่งตอนนี้มันมี รถรองเท้าอยู่ซึ่งเป็นวันนี้วันสุดท้ายแล้วรีบไปฟาร์มอุปกรณ์ด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องเอามาย่อยเอาเศษนั่นเองครับเราสามารถซื้อได้ทุกวันดังนั้นเราอาจจะต้องฟาร์มอุปกรณ์ทุกวันเพื่อที่จะมาย่อยเอาเศษเก็บไว้เยอะๆครับทุกคนเพราะว่ามันคุ้มมากๆจริงๆครับมันสามารถแลกได้ทุกวันเลยนะครับ ดูนะครับทุกคนครับซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะครับมันจะมีนี่เลยครับหินลีนะฮะหินลีสถานะอุปกรณ์รองที่สามารถล็อกได้1ชนิดและรีอุปกรณ์ปกตินะครับสามารถซื้อได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวมันจะรีแล้วด้วยเห็นไหมทุกคนครับมันจะรีน่าจะรีทุกๆอาทิตย์นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับอย่างเช่นสี่กล่องที่ผมซื้อไปนะครับเป็นพวกอุปกรณ์ลางร้ายถูกไหมครับมันจะทำการสุ่มนะครับสีม่วง4ชิ้นนี้นะครับสุ่มมานะครับเพื่อที่จะทำให้คุณเอาไปอัปเกรดได้หรือว่าเอาไป reset ได้นั่นเองครับทีนี้ไหนๆมันก็จะรีแล้วเราอย่าลืมนะครับรีบซื้อเลยครับนี่เลยหายากซื้อไปเลยยังไงก็ได้ใช้แน่นอนครับกดไปเลยครับผมขอกดไอ้แก๊งนี้ก่อนละกันทุกคนกดไปก่อนเลยปั๊บ หินอัญเชิญนะครับปลุกเสกครับซื้อไปเลยครับเพราะเราได้ใช้แน่นอนไอ้พวกนี้ก็ต้องซื้อไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราได้ใช้แน่นอนนะครับดังนั้นก็อย่าลืมไปฟาร์มมาซื้อด้วยนะครับก็อย่าลืมไปฟาร์มแล้วก็เอาเศษทองไปซื้อด้วยนะครับเพื่อเอามาอัปเกรดอุปกรณ์คุณให้โหดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า ID คุณนะครับจะเติบโตอย่างรวดเร็วแน่นอนนะถ้าคุณผู้ชมไม่พลาดกิจกรรมนี้นะครับอย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมเจ้าตัวท้าทายจำกัดนะครับผมซึ่งเป็นเบเทลกิก้าเนี่ยเหลือไม่กี่วันแล้วอย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่ไหวนะครับกับการที่เราต้องมาลง buff บอสขั้น6นะครับเราก็ไปลงด่านน้อยๆแล้วก็เอา buff บอสเยอะๆก็ได้มันก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องไปลงด่าน5ด่าน6เหมือนกับผมหรือว่าคนอื่นเขานะครับเพราะว่าตัวละครคุณผู้ชมอาจจะยังไม่ได้ถึกขนาดนั้นยังไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับก็เอาสักด่าน2ด่าน3นะครับ buff บอส6ก็พอแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเจ้าบอสตัวนี้ buff บอสมันจะเปลี่ยนไปทุกๆวันเลยนะครับจะไม่เหมือนกันสักวันเลยนะครับใช้ซ้ำไม่ได้เลยมันต้องเปลี่ยนทุกวันเลยนั่นเองครับคุณผู้ชมครับทุกคนก็อย่าลืมไปซื้อของที่ผมบอกข้างต้นมานะครับผมแล้วก็ไปอัพของซะนะครับผมบอกเลยว่าจะทำให้ ID คุณเติบโตขึ้นอย่างมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เอาเป็นว่าวันนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมได้ข้อมูลมากมายนะครับข้อมูลนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Thinkertle กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ